สามเหตุผลเลือกธุรกิจโตง่าย ทุกคนเคยผ่านประสบการณ์นะคะ ที่ทำธุรกิจมาแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทำธุรกิจนั่นธุรกิจนี่มันก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ขาดทุนเจ๊งไม่เป็นท่า แต่วันนี้เอมีสูตรเคล็ดลับนะคะ สามเหตุผลในการเลือกธุรกิจมาให้กับทุกท่านนะคะ หนึ่ง เลือกธุรกิจที่สามารถแก้ปัญหาให้พวกเขาได้ ธุรกิจอะไรที่จะตอบโจทย์ สามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ อย่างเช่น เรื่องของสินค้า สามารถไปดูแลสุขภาพเขาได้ไหม หรือว่าสามารถเข้าไปทำให้เขารู้สึกว่า ดีหน้าเด็กลง หรือบริการที่สามารถที่ทำให้เขาอยู่บ้าน และสามารถใช้บริการของคุณ บริการที่ส่งของถึงบ้าน ธุรกิจที่คุณเลือกมีไหมคะ ข้อที่หนึ่ง ถ้ายังไม่มีนะคะ ไปข้อที่สองเลย ข้อที่สอง ต้องมีรายได้แบบทวีคูณ เออ รายได้แบบว่าที่เราไม่ต้องใช้แรงตลอดชีวิตอะค่ะ สมมติว่าคุณทำธุรกิจหนึ่งที่ต้องใช้แรงออกแรงตลอดเวลาเนี่ย ทำแปดชั่วโมงต่อวัน แลกกับเงิน อาจจะเป็นเงินเดือนหรือว่าเป็น งานประจำ แต่วันนี้เนี่ยถ้าคุณไม่สามารถออกไปทำงานได้หรือว่าอาจจะป่วยนะ คุณก็ขาดรายได้ใช่ไหมคะ หรือว่าแม่ค้าแม่ขายที่ต้องออกไปขายของทุกๆวัน แล้ววันตอนนี้เขาสถานการณ์ไม่สามารถไปขายของได้ ก็ต้องปิดรายได้คุณเท่ากับศูนย์ วันนี้คุณต้องมีรายได้ที่ทวีคูณ ธุรกิจที่จะสามารถทำให้คุณมีรายได้ทวีคูณได้แบบง่ายๆ ข้อที่สาม ต้องเป็นธุรกิจที่ทำง่ายได้เงินจริง หรือว่าเป็นธุรกิจที่เขามีเครื่องมือออนไลน์ สามารถส่งระบบไปได้ทั่วโลก อันนี้ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของธุรกิจที่ทำง่ายและได้เงินจริงๆนะคะ วันนี้เอมีระบบหนึ่งค่ะ ชื่อว่าระบบ Immortal Tree สามารถทำธุรกิจผ่านโลกออนไลน์ ลิงก์เดียวสามารถส่งต่อธุรกิจได้ทั่วโลกค่ะ วันนี้ถ้าเกิดสนใจนะคะ สามารถทักถามเอมาในเพจนี้ได้เลยค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ เดี๋ยวเอจะมาแบ่งปันความรู้เทคนิคดีๆให้กับทุกๆคนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ